มาท่านผู้ชมบัดที่นี้พ่อคาพาเลาะมาถึงลำเสียวแล้วครับผม จะพามาดูบ่าวตี้คนดัง แห่ง ทุ่งศรีเมืองพะนะบ้านดงไม้ครับผม มาเบิ่งภูมิปัญญาชาวบ้านครับผม เพิ่นเฮ็ดกระสังเอาปลาเลียนแบบลอกแบบมาจาก เฮียครับ ผู้เฒ่าเพิ่นเอาเฮียใส่ ฟดไม้ฟดไหลลงใส่แล้วก็มายามบัดที่นี่ภูมิปัญญานั่นเก่งกว่านั้น แล้วก็ดีกว่านั้นปลาก็หลายกว่านั้นเอามาไปชมครับผม อ้าวบัดนี้พี่น้องมาชมครับเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่กระสังภูมิปัญญา
สิยกขึ้นให้เบิ่ง
ภูมิปัญญาชาวบ้าน เบิ่งเด้อเบิ่งฝีมือครับผม เอาผู้ใดอยากเบิ่งฝีมือ ฝีมือบ่าวตี้กับห้างหวนพะนะเอ้ยเบิ่งท่านผู้ชมเห็นบ่อากลากเลยท่านผู้ชมเอ้ยไปเข้าไปใกล้ๆครับผม ไปดูใกล้ๆเลยครับผมมาดูของแท้ๆบ่ได้โกหกโกห้านะครับเบิ่งปลาดุกยักษ์ไง
อ่าฮะปลาดุกไง
เอ้ยปลาตองกายท่านผู้ชมเบิ่งแน่ ปลาขาวอีไทยครับเพียบเลยครับอยู่นี่ประมาณ สามสิบโลครับผมสามสิบสี่สิบโล เบิ่งดินี่เอาเที่ยวเดียวได้ครับนี่กระช่างเดียวนี่ขันพ่อสามกระช่างว้ายพ่อกู
ยกขึ้นอีกมันวิดน้ำ
เออ
เดี๋ยว
เออ
มันให้มันหายใจกัน
ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับผมเอาเบาตี้ขยับกันเลยปุ๊ ของแท้ปลาตองกายท่านผู้ชมโอ้ยพี่ตะบักยังไงครับผมเอา สดชวดนะครับเด้อพามาเบิ่งของแท้ของจริงครับบัดจักน้อยสิเอา พวกไอ้ อันนั้นครับพวกอวนขึ้นมาอันนี้เคลียร์กับสั่งเลยนี่จักน้อยสิเอาอวนขึ้นมา
ขึ้นในเบิ่งบ่ทันได้เอาขวดไปแข่งแหเด่น
มาเบิ่งแหมาเบิ่งแหท่านผู้ชม โอ้เห็นบ่ครับมาเบิ่งแหบ่านี่มาเบิ่งแหท่านผู้ชม มาเบิ่งแหครับท่านนี่เอาบ่ได้พูด ของแท้ๆไทยเฮียเลยครับ เออท่านผู้ชม เบิ่งเบิ่งบาดนี่มาเบิ่งบาดนี่ เออเบิ่งท่านผู้ชมเบิ่งเบิ่งเอาเอาเอาห่มกันเลยเอาห่มกันเปิดท่านผู้ชมเบิ่งของแท้ครับผม ดูของแท้ใช่จะจะนี่ครับ นี่นี่ผู้ผู้ผู้เพิ่นเฮ็ด
นี่ให้ยิ้มใส่กล่องเนี่ย
ผู้เพิ่นออกแบบได้นี่ เอาเงินหนาคนนี้นะครับหาง นี่ผู้ออกแบบผู้ออกแบบกระสังครับผม
ห่วยโว้ย ยิ้ม
เบิ่งเนี่ยของแท้แท้ครับนี่ ปลาตองไก่นี่ปลาประมาณตัวละห้าโลเนาะ ได้บ่
บ่ทันถึงดอก
บ่ถึงก็ยังน้อยเนาะนี่ท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งเนี่ยปลาตองไก่
สามสี่โลนี่แหละ
ลำน้ำเสียวนะเบิ่งท่านผู้ชม
โอ้อยากใส่ไว้อีหลีแหละส่ง
เออหวานทีเดียวเด้นี่บ่แม่นหวานหลายเทียเลยดึกทีเดียวเห็นว่า ห้าตัวพะนะ มากับทีมงานเบาตีนี่แหละครับผม เบาตี้กับห้างหวนท่านมาทำ
ปลา
ออกแบบ
เอาเหาะมาเอาขอกปลา
เก็บ ออกแบบทำมาให้กิน เลี้ยงชีพ นาแล้งบ่มีงานดอกผู้ขา บ่ได้เห็นหน้าช่วงนี้
โอ้ ยมามาใครอยากได้ลาบปลาตองมาเด้อมาเอาเด้อบ้านนี่หลายหลาย
เอาเรียนมาทั้งพี่นี่ นี่เรียนมาทั้งพี่มาพ่อเบาตีครับเบาตี้คนโก้แห่ง บ้านดงใหม่
เขาเข้าเฉยเลยเว้ย
ตำบลทุ่งศรีเมืองครับเอามื้อนี้พามาเยี่ยมชม ผลงานการ ทำประมงน้ำจืด
มันบ่ได้จบเท่านี้เด้ยัง
เล็กๆน้อยๆครับเอาแต่แค่เดือนเดือนกว่านี่แหละครับฝนตกมากก็พากันเลิกครับ
ยังยังอยู่ในขวด
เอาหากินหน้าแรงที่เราครับผมหากินกับข้าวกับน้ำเพราะว่าหน้านี่เขาขึ้นเหล้าขึ้นแค่เมื่อแล้วว่ามีงานแล้วครับผม ก็นี่แหละครับมาหาเห็ดกอกๆแกกๆพอได้กินพอได้อยากครับผม เบิ้งท่านผู้ชมเบิดท่านผู้ชมของแท้บ่เอาอุ้มให้ไทยกักๆเลยของแท้ๆนี่ครับครับนี่เห็นของแท้ๆเลยดิโอ้ย
ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ห่างงวน ห่างงวนห่างงวนคนโก้ห่างงวนคนโก้ถีบทีเดียวเกือบฟันเกือบฟันปลอมออกหลุดท่านผู้ชม
โอ้ยฟันหลุดเลย
เดือฟันปลอมตามเลยว่างั้น <laughs> โอ้เกือบฟันปลอมหลุดเอากำเนียนๆเหยียบ งับเนียนๆเด้อฟันปลอมเด้อ
กูให้อูบจักสองในเบียงนี่
เอิดอุ้มสองก็อมสองหลดว่ะ
ถ้ามาอยากได้คักแต่ของไงของไงสมัครคักแต่ให้อุ้มสิองมันกันนะ
ท่านผู้ชมเบ ด ของแท้ท่านผู้ชมไปนี่ ไปหาใช้เหล่าจังสิพ่อ
คืออยู่ฟังน้ำแต่น้อบาน
เอิด
ใส่ฟังโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปแล้วหยุดหยุด
ตายไม่ได้ปลดจึงได้เข้าไปเลยนี่
นั่นท่านผู้ชม ไม่ได้เอาของยากว่ะ
เบิ่งเห็นหอดแขววอง
คนหมันเห็นจังได้กับหมันท่านผู้ชมเอ้ยอึก อัก อุ๊บพอนะโอ้ย
อืมจังได้ยังมาเขาล็อก ไปอยู่ข้างนอก
นี่ท่านผู้ชมปลาข้าวครับผมเอาไม้ใกล้ๆนี่ไม้ใกล้ๆนี่ปลาข้าวนี่ครับปลาข้าวนี่ขนาดตัวมันบ่ท่านใหญ่ได้ครับนี่เอาพ่อประมาณครับกำลังสิเป็น
ข้างนอกก็มีเดี๋ยวก็เอาอีก เดี๋ยวก็เอาอีก
กับเป็นคนกำลังสิสอนสาวเนาะครับเนาะ
น่ะ
เออกำลังสิสอนสาวว่าแม่นตัวใหญ่แท้เนาะครับเนาะคันตัวใหญ่แท้เอาอยู่แล้วครับ
เอ้าหลายตัวตัวไหนไหม
ห่างงวนเดียหลังแล้วครับ เอา เดี๋ยวติดตามผลงานต่อไปครับต่อไปสิเอาอันนั้นขึ้นมาได้บัดที่นี่สิเอาไอ้พวก อ่าอวนขึ้นมาครับยังมีอวนมีม่องอีกครับผมเอาติดตามผลงานต่อไปครับ มาเบิ่งห่างงวนเพิ่นสิออกฤทธิ์ออกเดชครับผม ขึ้นเฮียแล้วครับผมขึ้นเฮียแล้ว เออเบิ้งช็อตที่มันมันช็อตที่เด็ดเด็ดช็อตที่มัน หวาดเสียว แล้วก็สนุกสนานขึ้นเข่งไปเล่นกิจเบิ้งแต่ปลาบอนอยู่ครับบอนอยู่ในอัน
เห็นเสสิเป็นปลาบอนอยู่ในน้ำ
บอนอยู่ในตามตามอยู่พุ่นครับโอ้
หัวคนบ่ได้คือว่า
เออบอนบอนอยู่ในอวนครับผม มีทั้งอวนมีทั้งมองพะนะแล้วมีทั้งกระสัง ท่านผู้ชมช็อตเด็ดกำลังที่เอาอีกแล้วครับบางหันเอาขึ้นมาโอ้ ห้าตัวหกตัวก็ปลาข้าวครับปลาตองไก่ที่แหละครับตัวละ สองโลกลัวผลแล้วครับบัดที่นี่เพิ่นนี่เอาออกมาอีกเอาท่านผู้ชมดูห้างหวนแสดง ดิดแสดงเด่นอาดบัดที่นี่โตนตามท่านผู้ชมเอ้ยอันเฮียก็มันเท่าอยู่ครับแต่ว่าอาศัยแห้งมันก็ดี บ่ถือ ลักษณะเพิ่นใดคันอาศัยแห้งแต่ว่าคัน เฮาว่านนี่มันโอ้เฮียงเฮ็ดมาดีอยู่ครับเฮียก็ได้ เออได้ตาเกิงอย่างคัก เฮ็ดจังไดก็บ่หล่มครับผม เฮ็ดจังไดก็บ่จม <laughs> เออจะแม่นเพิ่นเขาเฮ็ดดีกับพลาสติกก็ได้ จะเฮ็ดถึกคัก ผู้ออกแบบก็ดี พูน ปลาบ่อนถึงแหใหญ่ครับผมแหไปถืออวนนะครับเพิ่นกำลังปลดอยู่ ปล่อยเหี้ยทิ่มแล้วบัดทีนี้ พูดโอ้คนบ่เก่งน้ำนี่ลงบ่ได้ท่านผู้ชมอีพ่อคาพาเลาะสู่อยู่กับอาบแต่ว่าอันร้อยเนี่ยบ่เอา ร้อยบ่เอาครับผมร้อยบ่สู่ เพราะว่ากำลังบ่บ่ถึง กับน้ำครับ แต่ว่าอาบได้อยู่แต่ว่าไปร้อยนี่คือสิบ่คือ
ความเขา
นั่นเพิ่นว่านแหแล้วมัน เหี้ยก็ไปพอเหี้ยคนก็ไปพอคน <laughs> เออเอา เดี๋ยวก็ลองมาหากันเองดอกครับ
มอยลายมอยลาย โอ้ยลอยอยู่เหนือมวยโอ้คุณก้อนเตยไม่ติ มันบ่ยอมออกจากดังเลยเพีย มาเพียเป็น <coughs> ก็ปล่อยมันไหวนะ <coughs> มัดถุง
เอาถ้ารุ่นเบิ่งครับผม เพิ่นกำลังห้าวแหเข้ามาแล้วมันสิมันคือหม่องว่าหันบ่ว่าหันมันคักครับทีเดียวห้าตัว มีแต่ปลาตองกายตัวบักเมื่อเริ่มเทิม <laughs> เอาบัดทีนี้มาลุ้นกันอีกครับผม
ดูดจะไหนมันบ่ต่ำอ่ะ
อันบ่ต่ำมันบ่ต่ำแสดงว่ามันบ่ถือพะนะท่านผู้ชม เพิ่นสิคัก ใจ
พูดน่ะ
คักมือเพิ่นล่ะครับคันมันบ่ถือก็แปลว่ามันบ่ซุ่นนะ เพิ่นเลยว่ามันบ่ต่ำมันคือสิบ่ถือว่าซั่น
อู้
เออ
ถือถือเฉย
นั่นท่านผู้ชมเอ้ยเพิ่นว่ามันบ่ถือ
มันบ่ถือตัวใหญ่
สองตัวคนเคยได้ของใหญ่คนเคยได้ของหลายว่าถือตัวน้อยๆมันก็เลยบ่ซุ่น
ก็เลยว่าบ่ถือติ
ก็เลยบ่มันมันก็เลยบ่ต่ำอกต่ำใจเพิ่นนะบ่ต่ำมือ ถ้าแม่นคนธรรมดาก็
ตำ
ดีใจว่า เต้นขยงคงเข่งล่ะครับถือขนาดนี้แต่ว่าห่างงวนเพิ่นบ่ดีใจเด้อล่ะเพราะว่าทำนี่มันเป็นของเล็กน้อยพะนะ เบิ่งแน่ ของเล็กน้อยพะนะท่านผู้ชมเบิ่งของเล็กน้อยเด้อบัดนี้เบิ่งของเล็กน้อยครับของเล็กน้อยพะนะ อันนี้แม่นวันถือซำนี่หาเทียก็บ่ดีใจพะนะ <laughs> เฮ้ยจะว่าบ่เป็นตาช่างเนาะห่างงวนก็ได้
ตัวบ่ใหญ่ ตัวบ่ใหญ่เนาะ
คนเคยล่าของไงคนเคยเคยล่าของของหลายท่านผู้ชม กันถือสองตัวสามตัวถือบ่ตื่นเต้นดอก ก็เป็นจังอีพ่อข้าบ่โอ้ยป่านนี้
เต้นภาพๆแบบ
โอ้ยเต้นดากสี่พุ่นแล้วอีพ่อ เอาเบิ่งผู้เพิ่นตึกเพิ่นบัดทีนี้นั่นเบิ่งเบิ่งชมหน้าเพิ่นแน่
เดี๋ยวหาแต่ปลาบอนติ
เบิ่งแน่เดี๋ยวหาแต่ปลาบอนคน
<laughs> ถ้าบ่
คนหมานกับคนหมานคนหมานคนหมานแห่งลุ่มลุ่มน้ำน้ำเขียวพะนะ
เดี๋ยวหาแต่ปลาสิบอน เดี๋ยว
ไอ้จอนเขามาจอนเขามา พูนเบาตีเพิ่นกำลังคุ้ม ด่างเพิ่นอยู่พุ่นครับด่างอวนเพิ่นอยู่ เพิ่นก็สิมาจอนใส่ละเมาะน้อยๆอยู่นี่ครับนี่ อันนี้คือละเมาะครับนี่เขาเอิ้นละเมาะหน่อยเอามาไว้ไถปลามันมาเข้าส่วนนี่ปัดที่นี่ดึงอวนเข้ามาจ่อๆเพิ่นก็สิสาวขึ้นเดี๋ยว ให้เพิ่นสาวอวนขึ้นมาก่อนเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งอีกเนาะครับเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังต้อมอวนเพิ่นเข้ามาอยู่อวนเพิ่นนี่ราคาบ่แม่นน้อยเลยครับนี่ ประมาณหมื่นห้าหมื่นสี่หมื่นห้าพันเพิ่นนี่ครับเฮ็ดเอง ครับมันซื้อบ่โอ้ยหลายกว่านั้นครับผม อวนใหญ่อวนสูง ประมาณ เก็ดศอกครับความสูงความยาวก็จะโอ้ เกือบยี่สิบเมตรครับ โอ้ปลาเขา คุยล่ามปลาเขาใส่ตันครับผม ปลาขาวอีไทย ปลาขาวสวย เขาหุ้มเราเต่าอยู่นี่หมดนะครับผม เดี๋ยวเสียเพิ่นเอาขึ้นมาเดี๋ยวจะพอข้าพาเลาะที่โพสซอยเพิ่น
เอาบ่
เอาก่อนคำหมดนี้มาเฮ็ดงานซอยเพิ่นครับผม ไปเฮ็ดเวียกซอยกัน ตอนนี้ก็ที่เก็บปลาซอยเพิ่นครับ
โคกเหลือน้องชายดึกเอาไว้
เออเบิ่งท่านผู้ชม
เอาไว้
เออ แต่สิกินนี่บ่เอิดท่านผู้ชมแต่สิกินนี่บ่เอิดครับผม
สำคัญมันขายเนี่ย
เออสำคัญมันยากตรงมันนี่แหละครับผม <laughs> เออมีหยังก็บ่
มันน้ำขายนี่ละ
บ่ดีคือมีเงินหรอกครับผม เออมันมีปลา ก็ไปแลกเอาเงินคือเก่าแหละครับผม พี่น้องก็ว่าดีเด้ล่ะเพิ่นไปซื้อกินของถือ เพิ่นก็ขายบ่แพงครับผม ใช่พี่น้องพ่ออยู่ได้เพิ่นก็อยู่ได้เนาะครับเนาะ คันบ่เอาเลยก็ มันก็ ตั้งแต่ซื้ออวนก็ <laughs> ผมว่ามันเข้าๆอยู่ประมาณห้าหมื่น <laughs> เออกูเทียจะได้มาใส่นี่ครับผม
ร่วมหมด
บ่แม่นธรรมดาเด้
ร่วมหมดทั้งเหี้ยบ่ร่วมหมดทั้งเหี้ยพร้อม
เออเจ้าว่าเฮียว่าหยังแนวร่วมบริษัทขาดน้ำมันรถนี่ เอ้ยครับเฮ็ดยากเด้นี่
เป็นไรเป็นเสียนั่น
อย่างกูเทียจะได้มุดน้ำตาแดงตาดำครับคนบ่แข็งบ่แรงบ่ได้กินดอก เออ คนต้อง ระดับอินเตอร์พุ่นครับผม เออปลาเขาสอยปลาเขาใส่ตันครับผม ปลาเขาม่นอีไทย
ว่าซื้อยังไงเนี่ย
แมนมด ปลากระยอกปลากระแยง
ปลาอะไรกับว่าครู
กุ้งซิ่วว่าเอาครับผมกุ้งซิ่วว่าเอาเลย
เนี่ย มันตรงเลยปลากระหยอก
เพราะว่า ฮะ
ปลากระหยอกมันตรงเลย
ปลากระยอกก็ มันเป็นคำคำเทียมเป็นคำเทียม
คล้ายๆโอ้ตี
ปลากระยอกไปไงท่านผู้ชม เบิ่งได้ผุนเอ้ยเบิ่งได้ผุนเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยพี่ยกไปทั้งหมดเห็นบ่เห็นบ่ เออเออท่านผู้ชมอยากเห็นกับตาจังเลย นี่มาบัดมาเบิ่งครับผม เอาไอ้เต็มเอาเอาไอ้เต็มมักเลยได้หมดเนี่ย ดูให้เต็มมักเลยไอ้พวกข้ามาซอยงานด้วยนะครับผม มาเบิ่งแล้วมาเห็นเพิ่นเอาแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยดีใจน้ำเพิ่นหลาย ดีใจน้ำเพิ่นครับความสามารถ นี่จะเป็นของแท้ของขลัง อ่า นี่ละ ถือคอยอถือบ้องนี่แต่แนวคือเดี๋ยวเพิ่นว่า คาดที่ได้ คาดที่มีไปขี่ก็เห็นเห็ดพะนะ
อืม
คาดที่ทุกไปเก็บเห็ดปอดแต่ขี่
ก็ที่ได้บิน
<laughs> อันนี้คาดที่มีนี่เห็นว่า เอามาเห็ดตรงคือกันเนี่ยครับแต่ว่าบ่หมันทอห่างงวนจักคน เออ เห็ดคือกันแหละแต่ว่าบ่หมัน อัน อันนี้เพิ่น ผีปันมุ่นเนาะครับกันภาษาโบราณเนาะเขาเอิ้นผีปันมุนพะนะ ผีปันมุ่นปันมั่ง
เทคนิคเทคนิค
เออ
บ่ให้ผีปันดอกนั่นมันย่าน
เออ นี่
ให้ผีมาปันดอกย่านบ่เข้ากันกับผี
นี่ เออเออโอ้เทคนิคเทคนิคโอ้แสดงว่าว่าว่าถือกันมองหัน
เทคนิคเทคนิค เทคนิคล้วนๆบ่บ่เอาผีปัน
โอ้พลาดว่าพลาดว่าพลาดครับผมอนุญาตบาดคำเด้อท่านผู้ชมเอ้ย ว่าพลาดว่าพลาดถือท่านผู้ชมเอ้ยมาเบิ่งคุณโอ้
อืม ไป
นี่เจ้าของแท้ท่านผู้ชม
หมานต้น
แม่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้ชมเลย
ไล่ไปไล่มาหมานต้น อืม
นั่นเห็นบ่
ออก
เทคนิคเทคนิคเพิ่นว่าไม่ใช่อาจจะอื่นอื่นไกล
เนี่ยมันออกนอกข่าวเด้อ
อ่าเด้อ
ผู้ใดหมานเห็นบัดนี้ให้ยอมฆ่าต้นมัน
เอา ดัง นั่นท่านผู้ชม เจอหนึ่งคู่เลยท่านผู้ชมเอ้ยเห็นบ่ เทคนิคเทคนิคเป็นว่าเทคนิคการทำมาหากิน เออ เนี่ยข้าพาดหมันยังครับ
เอาปลา
ของแท้ๆ ของแท้ครับท่านผู้ชมของแท้ครับผม ของแท้ของแท้ ปากกาเอาวะ มา
ตัวน้อยหลายก็โยนลงน้ำปล่อยเออ
มันกินไม่ได้กลางไร
ตัวใหญ่ๆจังเอา
น้ำปลากระป๋องเหรอ
ที่แน่ๆก็เอาไปหุ้มกันกิโลหนึ่งยี่สิบบาทก็ญาติกันเอาอีกละ
โอ้ยยากก็เดาเลยเนาะ
<laughs> กล้าก็ไม่เรียกกล้าอะไรแห้งแซ่บผลว่าอีกละทอดกรอบผลว่าอีกละ
เออเรียกยังไง เอ้าแต่ราคามันดี
อืมราคามันแซ่บ
ราราคามันโดนใจเด้อ
ราคามันพาแซ่บ
เออราคามันโดนใจเด้อ
ลูกศิษย์เนี่ยพอเด้จังจังมัก
ว่าไอ้ปลาเนี่ยมักแท้ๆเลย
นั่นว่าตัว
ปลาปู ราคามันดีโดนใจเด้ โอ้เอาอีกแล้วท่านผู้ชม
โยนแล้วบัดใส่คู่แล้วบัด
โอ้เอาอีกแล้วท่านผู้ชม พี่เจ้าของแท้เลยไอ้วอก้าพาเราะ เออ เจ้าไปใช้สีเจ้าปลาโอ้นี่อีกตัวหนึ่ง โอ้มันก็หมานกันแถวนี่
<laughs> ไปไล่
โอ้เนี่ยเออ ตาย ว่ามันคนห่างว่าแม่นตัวอีวอก้าเดี๋ยวได้แท้ปลาแลนมาห้อมนี่สิฮะนี่ ตาย นี่ก็คือเนี่ยเดี๋ยวฮะนี่ฝีมือจะได้อุบัติ มันน้ำหมูไปซะแล้วท่านผู้ชมเอ้ยมันน้ำหมูครับ มันน้ำหมูมาละ เอาตัวน้อยได้กลับไป ตัวทำฟ้ามือแล้วมา
เอามันก็ปล่อยน้ำ
มันตัวน้อยมันตัวน้อยมันตัวน้อย
ปล่อยไปน้ำให้เขาใหญ่ไปน้ำ ให้เราใหญ่ไปน้ำ
มันก็พอไปไหนดอกมาหาเขาคือเขาล่ะ เออ มานี่คือเขาล่ะท่านผู้ชมเอ้ย
ปลาข้าวมันสิตายปล่อยกัน น้ำนั่นก็ไป ตายข้าดังให้คนเหม็น
ปลาขาวมนปลาขาวมน ท่านผู้ชมเอ้ยปลาขาวมนปลาขาวใส่ตันครับผม ปลาขาวมนปลาขาวใส่ตัน นี่ปลาขาวใส่ตันท่านผู้ชม โอ้ปลาขาวคุยล่าม
อืมคุยล่ามคุยล่าม
โอ้ยลงสีมัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะพ่อใส่ตันก็ต้องเดี๋ยวให้ นี่
น่าว่าตัว
เจอปลาขาวใส่ตันแล้วครับผม นี่ครับท่านผู้ชมปลาขาวใส่เอา
นี่ใส่ตัน
ฮะเออเนี่ย
ใส่ตัน
โอแมน
ตัวเดียวกัน
อืม
โอแมน
แอน
แมนตัวเดียวกันปลาขาวใส่ตัน
กันทองมันสิสดใส
ใส่ตันครับผมอันนี้ อันนี้เขาเรียกปลาขาวสร้อยนะครับนี่ปลาขาวสร้อยท่านผู้ชมตรงสิเด้อจำ
อันนี้ปลาขาวมุ่น
ใส่กันครับผมก็จะ วัฒนธรรมไปในหรอกว่าสีปลาไก่นี่ อันนี้เขาเรียก
ปลากระมัง
ปลากระมังครับปลา
หรือปลาอีกี
ปลาอีกีปลากระมังปลาอีกีครับผม
เอาคือเงาหยิบคือเงา มันคือบ่หมดเวลา
บ่บ่ท่านได้ยินว่าปลาขาวเกล็ดแลบบ่เกียเด้
อ๋อไม่ต้องเห็น
โอ้ย นี่ปลาขาวเกล็ดแลบ
ฮะ
เดี๋ยวบ่ทันเกิด
นี่เกล็ดแลบ
อ๋อ
พูดน้ำไม่มันมาจะใส่บุ
นี่ท่านผู้ชมปลาขาวเกล็ดแลบพอนะโอ้ไม่ไม่ซื้อสู้ซื้อหรอครับผมปลาได้แท้สังเกตเบิ้งผู้คนชำนาญ
ผู้เฒ่าเอิ้นปลากุ้มนี่
มีปลาเกล็ดแลบมีใส่ตันมีคุยล่ามมีไอ้
ผู้เฒ่าเอิ้นปลากุ้มปลากินเรียบ
อีไทย
ไอ้ขาวอีไทยครับปลาขาวนี่มันมีมีอยู่สามสี่หาย่างนี่ครับปลาตะเพียน
ว่า ปลาอีเก
เออ ปลาอีเกครับขาวอีเกก็มี ท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งเด้อนี่เด้อนี่อยู่ด่างเด้อนี่เด้อ
บ่แม่นอยู่คอกติ
อยู่ด่างเนี่ยว่ามันอยู่คอกเด้อนี่ให้เบิ่งครับผมหาเทียอยากเบิ่งสนุกว่า
คอกยัง คอกยังอยู่คือเก่า
เออ เห็นง่อมง่อมก็บ่ยงให้เบิ่งจักเทียแน่บ่ดีว่า
ปรากฏจากมือนี่
โอ้บ่สู้นำเฮา เอาบ่นี่
บ่
เนาะ
อืมมันก็เจ็บง่ายตัวบัดนี้ดินเย็นๆหาหม่องขึ้นจังซี่ตัว
น้อยก็น้อยปลาขาวตัวเว้ยยังสิน้อยปลากา <laughs> จะกินปลากับของเลย
อืม ถอยมาน้ำเก ถอยมาน้ำเกเลยนี่ ปลา
มามามาจุ่ม ก้างไหลอย่างนี้ไป
ตุ่มมาตุ่มลังมาโฮม โอ้ปู
น้อยน้อยปลาขาวยังว่าพ่อยำ มันอยู่นี่แค่มัน น้อยน้อยปลากาดิเด้อ
หมูแหที่แห่งเล่มเอาครับ
โอ้ยพ่อว่าแล้ว พี่
หายาก เชิงอนุรักษ์ เชิงอนุรักษ์ก็ปล่อยไปน้ำ
หมอเดี๋ยวมันเด่นออกนี่นะเชิงนู้ปากกา
อุ่นไปเครื่อง
อืม
เครื่องกับปากกา ปรากฏ
โอ้โหมันเป็นไงกัน มันลอยกันมันอยู่อยู่
ปรากฏตัวเดียวอยู่
ปลาตองออกไปหลายตัวอยู่เชิงเชิงอนุรักษ์คือกันนั่นแหละ
นี่
ของมันนี่หลายอยู่ปลาตอง
โอ้ยว่าได้หลายตัวเลยบ่
เพราะว่าไอ้มันบ่มีงาใหม่มันได้ บ่ค่อยได้ บ่ค่อย
นี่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 ปลาขาวยังนี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่
ปลาอันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกลูกปลา ปลาอันเข้าเอียงก่อนปลาเอียงก่อนปลา เอียงก่อนปลานกเข้าปลาแม่นกเข้าไหม
โอ้
เขาน้องเขา
ลูกปลาแม่นก
นี่ครับลูกปลาแม่นกเขา
อืม
ที่จริงมันตัวเงี้ยกว่านี่ลูกมันนี่ครับนี่แม่มันซ้ำฟ้ามือผมดิ บัดนี้
ที่มันแล่นไปพุ่น
มาเบิ่งใกล้ๆครับเห็นบ่ มาดูชัดๆใกล้ๆเลยเห็นบ่ท่านผู้ชมเห็นบ่เห็นผลงานอีพ่อห้างหวนหรือเปล่าเทคนิคครับ เพิ่นบอกไม่ใช่อย่างอื่นเทคนิคอย่างเดียวครับผมเบิ่งเนี่ย
ล้วนที่
ท่านเทคนิคล้วนๆท่านผู้ชมเอาขยับมาทางผีเบิ่งอยู่ถังบัดทีนี้ มาเบิ่งอยู่ถังครับผม มาดูอยู่ถังเลยครับแล้วบัดที่นี่ขยับมาอีกจักนิดหนึ่งครับผม
เอาบ่นี่
ปรากฏว่าเบิ่งท่านผู้ชมโอ้ย บักหลายฉีดเลยเอา
มันปลาตองแร่ดิปลาตองเสียว
บัดที่นี่ ขยับมาทางพี่บัดที่ครับ
ปลาตองเสียวดิ
ขยับมาดูปลาตองกายและปลาตองแร่นี่ครับผม
โอ้ปลากากล่อมมัน
ดูปลากากล่อมมึงท่านผู้ชมเอ๊ะบ่เป็นตัวน้อยๆปลากากล่อมพุ่น เอ๊ะท่านผู้ชมได้พ่อ เก่าแม่ที่แม่นี่แบะดีๆทอดท่านผู้ชมเอ้ยดูกรอบปันยัง เออ
สามน้อง หัวใจภาษา
เป็นจังไดเป็นจังไดฝีมือรุ่น รุ่นครับห้างงวน
นี่เกี่ยวเบิ่งปลาดุกไงนี่ปลาค่าเกี่ยวถึงมัน
อ่าห้างงวน อ่า
ของความ
ท่านผู้ชมครับ
ปานของความมาโลดเนาะ
ได้เวลาเก็บแล้วเด้อบัดนี้เด้อนี่เบิ้งของของแท้ครับผมเห็นบ่
บ่แม่นของแท้
ปลาดุกรัสเซีย โอ้ผมว่ามันซีโร่แล้วครับตัวเดียวนี่ เบิ้งปลาตองกายผมนี่เพิ่นกำลังเข้าไปทางในครับผม
เขาเอิ้นอีหยังก็อันนั้นเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไฟลุกไหม
กำลังเข้าไปเก็บปลาในกระสังพะนะฝีมือล้วนๆท่านผู้ชมเอ้ยเบิ้งเนี่ยท่านผู้ชม
เฮ็ดไฟลุกไหมให้เขาเอิ้นอีหยังก็
นี่แต่ปลาตองตัวงามๆครับปลาตองกายปลาตองแหล่ขาวอีไทย ปลาขาวคุยล่ามปลาขาวใส่ตัน แล้วก็ปลาขาวแม่นกเขา เออ
อะไรไปเครื่องมือโอ้มา
กุ้งซิ่ว ครับผม ปลากระแยงโคปลากระแยง
คว้าตัวนั้นไปใส่
อันนั้นปลากระแยงโค ปลากระแยงอันไก่ครับปีกไก่เต็มเลย ปลาตองปีกไก่ก็มีครับผมพี่ตัวใหญ่ครับผมเป็นบ่ฝีมือล้วนๆเอา เบิ่งเอาเด้อ หาเบิ่งยากอยู่เด้อครับ
แกมาหุ้มกัน
พูด
นั่นพี่ปลาเด่นเขาจันผ่านยี่ม่อง
ขันบ่มาประสบ
ว่าเอาตัวนี้ค้างไว้เนี่ย
อ่ะงบมาเป็นบ่
เพิ่นเอาก็บ่ได้เห็นครับแนวที่อันนี้มาประสบเพิ่นเอาพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอดีมาประสบกันพอดีพอดี เพิ่นบอกว่าสิไปเอา
เกี่ยวเลย
ตัวนี้ค้างก่อน
ของแท้ของจริงเด้อมื้อนี้พอข้าพาเลาะพะนะ เจ้าไปเยี่ยมไปชมเด้อ เจ้าอยากเห็นของแท้พะนะแม่นี่ดีครับผม
มาเก็บซอยข่อย
มามามาเบิ่งไกลๆ สุดยอดเลยเดี๋ยวอีพอข้าพาเลาะสิเขาไปซอย
เออเจ๊เจ้า
ไปซอยลูกซอยหลานเจ็บก่อนเขาเด้อครับเด้อ เอาตอนเจ็บนี่สิ